สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับ มีสินค้ามาทดลองนะครับมารีวิวการใช้งานกันอีกแล้วนะครับเป็นชุด ทำน้ำยาล้างรถเคลือบเงาไปในตัวนะครับตัวนี้นะครับ ทางร้านบอกว่าสามารถทำได้7ลิตรนะครับผสมน้ำแล้วนะครับใส่ สารที่เขาให้มานะครับ ทำได้7ลิตรเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะโอเคไหมนะครับทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวมารับชมกันเลยผมก็ได้เตรียมแกลลอนนะครับไว้แล้วนะครับ2แกลลอนนะครับเพื่อที่จะ ใส่น้ำยาคลิปเอาไว้นะครับใช้งานนะครับเพราะว่า จะได้ล้างรถลูกค้านะครับจะได้ล้างรถลูกค้าราคาหลักร้อยนะครับราคาหลักร้อยเฉลี่ยแล้วนะครับทำได้นะครับ7ลิตรนะครับ ลิตรหนึ่งก็ประมาณ 10 บาทนะครับที่เขาบอกไว้นะครับประมาณ10 บาทเดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสารขจัดคราบนะครับ1ขวด ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นหัวเชื้อทำความสะอาด1ขวด ส่วนในถุงนี้นะครับจะมีหัวเชื้อน้ำหอมแล้วก็ PEG 400นะครับแล้วก็กันเสียนะครับ PEG เนี่ยครับผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันคือตัวอะไรนะครับ เขาก็จะบอกเอาไว้นะครับจะมีฟองเม็ดหอมนะครับฟองเม็ดหอมนะครับแล้วก็ผงข้นนะครับน้ำหอมสีนะครับตามต้องการนะครับถ้าเราต้องการแต่งสีนะครับคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวมาผสมน้ำนะครับแล้วก็มาทำกันเลย เขาก็จะมีวิธีการใช้งานมาให้นะครับมีวิธีการใช้งานมาให้นะครับคุณผู้ชม ขั้นตอนที่1 2 3 4นะครับเขาก็จะบอกรายละเอียดในการทำเลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ ละลายผงซักฟอกนะครับในน้ำสะอาดนะครับ6 kg นะครับกวนให้เข้ากันแล้วพักไว้นะครับเตรียมสารนำ N70 นะครับ และผงข้นนะครับมากวนให้เข้ากันนะครับ เติม LES ลงไปกวนให้เป็นเนื้อเดียวกันเขามีขั้นตอนครบนะครับขั้นตอนครบเลยนะครับในการทำน้ำยานะครับเดี๋ยวไปทำกันเลยนะครับคุณผู้ชม ได้ทำการเติมน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปริมาณนะครับ7ลิตรนะครับอาจจะมีเศษ ใบไม้นะครับหรือ เล็กๆน้อยๆนะครับเป็นพวกฝุ่นนะครับเข้าไปในน้ำนิดนึงนะครับอันนี้ก็เติมเรียบร้อยแล้วนะครับ7ลิตรแกลลอนนี้นะครับจะอยู่ที่ 3.5 ลิตรนะครับ 3.5 ลิตร นี้ก็เท่ากับ7ลิตรนะครับเติมไป2แกลลอนนะครับแต่มาผสมกัน ขั้นตอนที่1นะครับให้ใส่ผงฟองลงไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับคนให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง เสร็จแล้วนะครับพักตัวนี้เอาไว้นะครับพักตัวนี้เอาไว้ หลังจากนั้นนะครับใส่น้ำแยกออกมาอีกกะละมังหนึ่งนะครับหรือภาชนะอีกภาชนะหนึ่งนะครับนำ N70 นะครับ N70 กับผงข้นนะครับผงข้นนะครับมารวมกันนะครับผงข้นมารวมกันนะครับคุณผู้ชม เติมผงข้นลงไป หลังจากนั้นเติม LAS สลายขจัดคราบลงไป หลังจากนั้นเติม PEG หลังจากนี้กวนให้เข้ากัน คนเข้ากันแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับนำ สารทั้งหมดนะครับที่อยู่ในกะละมังตัวนี้นะครับไปใส่ในกะละมังนะครับที่ใส่ผงฟองเอาไว้นะครับตอนแรกนะครับคุณผู้ชมแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ค่อยๆเทลงไปนะครับพร้อมกับการคนไปนะครับเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับคนให้เข้ากันนะครับจนกว่าจะเป็น เนื้อเดียวกันนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับคนไปเรื่อยๆ คนให้เข้ากันแล้วหลังจากนั้นนะครับใช้สีผสมอาหารนะครับมาผสมกับน้ำเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นครับก็นำมาใส่นะครับแล้วก็ คนให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เติมสีผสมอาหารลงไปได้เลยนะครับในน้ำยาที่ทำไว้นะครับค่อยๆเติมนะครับแล้วก็ค่อยๆคนไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับคนให้เข้ากัน อันนี้นะครับปริมาณน้ำนะครับเยอะไปหน่อยนะครับน่าจะเกิน7ลิตรแล้วนะครับเพราะว่าใส่กะละมังแยกมาอีกนะครับน่าจะประมาณ7ลิตรครึ่งนะครับ7ลิตรครึ่งแต่ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ ถ้าเข้ากันแล้วนะครับให้เติม หัวน้ำหอมลงไปนะครับหัวน้ำหอมลงไป แล้วก็กันเสียลงไปนะครับแล้วก็คนให้เข้ากัน ตัวนี้จะเป็นกันเสียทำการเติมได้เลย คนให้เข้ากัน มีกลิ่นความหอมนะครับของหัวเชื้อน้ำหอมนะครับที่ใส่ลงไปนะครับผสมเข้ากันนะครับมีความหอมอ่อนๆนะครับไม่ได้หอมแบบ แรงจนเกินไปนะครับ คนให้เข้ากันสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อคนให้เข้ากันแล้วนะครับทิ้งไว้นะครับจนกว่าฟองนะครับจะยุบหมดนะครับหลังจากนั้นนะครับก็นำเติมลงในภาชนะที่เราต้องการเก็บเอาไว้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับอย่าเพิ่งกดข้ามนะครับดูให้จบนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับน้ำยามันด้วยนะครับเดี๋ยวจะใส่กระป๋องฉีดโฟมดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวพักไว้สักครู่หนึ่งนะครับให้ฟองมันยุบลงไปนะครับหลังจากนะครับพักไว้นะครับ10 นาทีนะครับฟองมันก็ยุบไปเยอะแล้วนะครับฟองมันก็ยุบไปเยอะแล้วผมว่าน่าจะบรรจุได้แล้วนะครับถ้าให้รอหมดนะครับอาจจะต้องใช้เวลานานกว่านี้นะครับเดี๋ยวก็ทำการเติมลงนะที่เก็บได้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับคุณผู้ชมน้ำยาที่ทำได้นะครับที่ทำเสร็จแล้วนะครับ7 ลิตรกว่าๆนะครับ7 ลิตรกว่าๆนะครับใช้งานได้อีกยาวนะครับล้างรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับได้เป็น20 30 40 คันเลยนะครับ อันนี้นะครับก็แบ่งใส่กระป๋องฉีดโฟมนะครับเดี๋ยวจะทดสอบนะครับรีวิวน้ำยาให้ดูกันนะครับว่ามันจะโอเคไหมนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับไปทดสอบกัน
แป้งครับสวัสดี ไข่ของ อันนี้ Thank you.
ก็ถือว่าทำโฟมได้ดีระดับหนึ่งนะครับได้ดีระดับหนึ่งนะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าสามารถใช้งานได้นะครับใช้งานได้นะครับมีกลิ่นหอมนะครับมีสารกำจัดคราบนะครับนี่ครับ
Thank you.
ก็ประทับใจนะครับคุณผู้ชมมาสรุปนิดนึงนะครับก็ประทับใจนะครับน้ำยาในการทำนะครับก็ง่ายนะครับไม่ยุ่งยากนะครับคุณผู้ชมลองฉีดดูแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถือว่าเป็นฟองได้ดีระดับหนึ่งนะครับถึงไม่ได้ดีที่สุดนะครับแต่ก็ดีระดับหนึ่งเลยนะครับในการล้างรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดสินค้าไว้นะครับตรงใต้คลิปวิดีโอนะครับกดคำว่าเพิ่มเติมนะครับกดเข้าไปดูกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับครบชุดทำได้7ลิตรนะครับหรือจะสนใจน้ำยาตัวอื่นนะครับก็เข้าไปดูได้เลยนะครับที่หน้าร้านค้าได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับคุ้มค่าคุ้มราคา ยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัย วันนี้นะครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยากผมแชร์เขา อาวุธแชร์เขา